สุดยอดนะครับพี่น้อง สินค้าไทยนะครับ โซนผลไม้อบแห้งเยอะมากนะครับพี่น้อง ทางนั้นนะครับ โซนผลไม้อบแห้งนะครับ เต็มเลยนะครับ ครับพี่น้อง เหมาได้เหมา ขนได้ขนจริงๆ นะครับ เพียบนะครับ แต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ เพิ่นเรียงไว้นะครับ เพิ่นซื้อแล้วนะครับ เตรียมการจัดส่งเฉยๆ นะครับ พี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวนะครับพี่น้อง ซื้อสินค้าไทยนะครับ โกยได้โกยนะครับพี่น้อง ถุงใครถุงมัน เพราะว่าสินค้าไทย สินค้าดี ราคาถูกนะครับ บ่าวกิแหล่งสิพาพี่น้องมาอัปเดตห้างบิ๊กซีให้พี่น้องได้รับชมนะครับ อันนี้คือบิ๊กซีแบงคอกเซ็นเตอร์นะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับพี่น้อง เริ่มหนาแน่นตั้งแต่ทางเข้าแล้วนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เข้ามาข้างใน โอ้ยนะครับ คนแห่ซื้อของนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ เป้เป๋าใครเป๋ามันนะครับพี่น้อง มาซื้อของหรือมาเที่ยวนะครับ น่าสิมาโกยของกลับบ้านนะครับ โกยของกลับบ้านกันใหญ่เลยนะครับพี่น้อง เบิ่ง รถเข็นทั้งนั้น รถเข็นใครรถเข็นมันเลยนะครับ เมืองจีนนะครับ จีนบุก นักท่องเที่ยวชาวจีนบุกบิ๊กซีนะครับ ห้างบิ๊กซีแตกของแท้นะครับ เบิ่งครับพี่น้องทางหน้า โอ้ย โพดโพว่าเยอะ โพดโพว่าหลายนะครับ เยอะจริงๆ ครับพี่น้อง ยืนงงในดงคนจีนแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ หอบกันเต็มเลยนะครับ ทางเข้าหน้าเคาน์เตอร์นะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับ ตะกร้ารถเข็นนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง บิ๊กซีแตกของแท้ ทางนี้เยอะนะครับ เดินแทบไม่ได้ พากันมาเที่ยวเมืองไทยแล้วโกยของกลับบ้านนะครับ เต็มรถเข็นนะครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้ก็ฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็มานะครับ อย่าว่าแต่คนจีนนะครับพี่น้อง ฝรั่งก็มานะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สินค้าคุณภาพนะครับ ราคาถูกนะครับ ใครก็อยากได้นะครับพี่น้อง ขนของกันใหญ่เลยนะครับ โกยได้โกยนะครับ นี่คือคนจีนนะครับพี่น้อง โกยได้โกยเลย เบิ่งทางนี้นะครับพี่น้องครับ ลงเยอะมากนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเรียกบิ๊กซีแทบแตกนะครับ คนเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ นะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวครับ แบบเพียบ ซอยใดก็เต็มนะครับ ซอยนี้ก็เต็ม ซอยนี้ก็เต็มนะครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ นะครับ แต่ละซอย แต่ละล็อก แต่ละช่องนะครับ แบบเพียบ บิ๊กซีแตกของแท้นะครับพี่น้อง พนักงานเติมของแทบไม่ทันนะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง สินค้าไทยนะครับ โซนผลไม้อบแห้งเยอะมากนะครับพี่น้อง ทางนั้นนะครับ โซนผลไม้อบแห้งนะครับ เต็มเลยนะครับ โซนขนมอันนี้นะครับ ก็เต็มคือกันนะครับ แต่ผลไม้อบแห้งเยอะนะครับพี่น้อง ต่างชาตินะครับพี่น้องมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ โกยได้โกยนะครับพี่น้อง สินค้าดีราคาถูก Made in Thailand นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง เต็มเลย รถเข็นแต่ละรถเข็นแต่ละลำนะครับ เพียบนะครับ ฝั่งนี้นะครับพี่น้อง บอกเลยว่าแน่นนะครับ อันนี้คือทางฝั่งผลไม้อบแห้งนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง ทางหน้าเคาน์เตอร์นะครับ ทางหน้าผลไม้อบแห้ง เดินแทบไม่ได้นะครับพี่น้อง เดินแทบไม่ได้ แน่นนะครับ ผลไม้อบแห้งแล้วก็ขนมนะครับพี่น้อง สาหร่ายนะครับ คนจีนเพิ่นชอบทานสาหร่ายนะครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง สินค้าไทย Made in Thailand นะครับ ต่างชาติชอบใจยกใหญ่กันเลย นี่คือสินค้าไทย Made in Thailand นะครับพี่น้อง เต็มรถเข็นนะครับ เต็มรถเข็น สุดยอด เต็มเพียบ โซนนี้เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ เยอะมากนะครับพี่น้อง เยอะมาก ห้างใหญ่คนยังเต็มนะครับ เดินแทบไม่ทั่วนะครับพี่น้อง เบิ่งครับ
รถเข็นไทย การใหม่ที่ต้องการ ใหม่ปลาต้องปลา ใหม่เลือกเลือกปลาใส่เลือกมาเหมือนกัน การสาธารณะก็ได้
ขึ้นไปข้างบนมาเจ๊
ข้าวเหนียวเครื่องนี้อยู่ในเครื่องขาวไม่หวาน ไม่หวาน
เยอะมากๆ ครับพี่น้อง เยอะมากๆ เบิ่งครับพี่น้อง เหมาได้เหมา ขนได้ขนจริงๆ นะครับ เพียบนะครับ แต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นนะครับ เพิ่นเรียงไว้นะครับ เพิ่นซื้อแล้วนะครับ เตรียมการจัดส่งเฉยๆ นะครับพี่น้อง อันนี้ขนกันเต็มทุกเคาน์เตอร์เลยนะครับพี่น้อง นี่คือหน้าเคาน์เตอร์ขณะนี้เวลา 3 ทุ่มนะครับพี่น้อง 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ใกล้สิ 3 ทุ่มแล้วล่ะ อีก 30 นาทีนะครับ ก็ 3 ทุ่มแล้วครับพี่น้อง จะเห็นคนเยอะนะครับ เยอะจริงๆ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งเพียงแต่พาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ สินค้าไทยนะครับ อยู่ห้างบิ๊กซีแบงคอกนะครับ หรือว่าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง แขกคนนะครับ ฝรั่งบ่ จีนบ่นะครับ จั่งซี้นะครับ มาเลก็หลายนะครับ เวียดนามก็หลายนะครับพี่น้อง มาฮุบหอบสินค้าไทย นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็อยากได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านนะครับ ฮุบหอบนะครับ กระเป๋าเป้ไผกระเป๋าเป้มันนะครับพี่น้อง โกยได้โกยนะครับ สินค้าไทย Made in Thailand ของดีมีคุณภาพนะครับ ฮุบหอบกันแบบบ่สนใจเรื่องราคาเลยนะครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้บ่าวกิแหล่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ชื่นชอบคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง พี่น้องสามารถพูดคุยทักทายให้คำแนะนำผ่านคอมเมนต์ได้เด้อครับพี่น้อง ให้คำแนะนำบ่นะครับ พูดคุยทักทายกันได้นะครับ ทางคอมเมนต์นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ